อัปเดตรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆค่ะเป็นตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด รุ่น อาร์ เอส เป็นรถปี สองพันสิบแปด มาในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หกหมื่นสามพัน กิโล รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่แน่นอน ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย พบกับน้ำฝนที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอน วันนี้น้ำฝนพามาอัปเดตเป็นรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆค่ะ เป็นตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด รุ่น อาร์ เอส นะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด รถใช้งานน้อยมากๆ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หกหมื่นสามพัน กิโลได้เป็นสีดำสีดุแบบนี้ไปไว้ใช้งานเลยค่ะพี่คะ มาที่นี่นะพี่ๆนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน มีห้องไฟแนนซ์ มีห้องไฟแนนซ์รองรับด้วย มาที่นี่มีสิบสถาบันการเงินรองรับแน่นอน หรือว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่นี่นะพี่ๆนะ น้ำฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไปเลย มาที่นี่ค่ะพี่ๆขาร้านเปิดทำการทุกวันนะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย เปิดให้บริการทุกวัน สามารถมาดูรถหรือมาทดลองขับได้ที่สำนักงานใหญ่ได้เลยนะพี่ๆนะ ที่สำคัญมีตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน มีใบประเมินออกให้ มีใบเซอร์ออกให้ครบเรียบร้อยเลย มาค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนพามาอัปเดตรถนะพี่ๆนะ เป็นรถที่ เป็นรถรุ่น อาร์ เอส กันนะพี่ๆนะ มีซันรูฟให้ครบเลยสำหรับรุ่นนี้ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนพามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันนะพี่ๆนะ นี่ ไฟด้านหน้าค่ะพี่ๆขา ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เลย ได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ครบเลย มีไฟ Daytime Running Light มี ส่วนด้านล่างค่ะพี่ๆขา ส่วนด้านล่างนะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบเรียบร้อยเลย กระจังหน้าได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะ กระจังหน้าตกแต่งด้วยลายโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ เป็นเหมือนรังผึ้งอย่างนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหมือนรังผึ้งสีดำ กันชนมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย ตัวจุดเชื่อมต่อของตัวรถต่างๆค่ะพี่ขา ตัวโป่งซุ้มล้อนะ มีสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคัน ตัวฝากระโปรงสันคมกริบเลยค่ะพี่ขา ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยยิ้มแน่นอนนะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ รุ่นนี้บอกเลยว่า ดีมากๆเลย ตัวโป่งซุ้มล้อด้านนี้กันบ้างค่ะพี่พี่ขา ไม่มีรอยบุบเลยนะ มันมีเหมือน มันมีตัวเขาเรียกว่าตัวแต่งคิ้วมาให้เลยนะพี่พี่ขา มีตัวแต่งคิ้วมาให้เรียบร้อยเลยนะ ส่วนล้อค่ะพี่ๆล้อได้เป็นล้ออัลลอยทูโทนปัดเงา ได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวน้ำฝนเปลี่ยนยางให้นะ ยางเป็นรถปีเก่า เป็นยางปี สิบแปด เลย เดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะพี่ๆนะ ไม่ต้องกังวล ถัดมาค่ะพี่ๆค่ะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้ครบเรียบร้อย เรียบร้อยเลย คิ้วกันสาดมีมาให้ครบเลยนะ สีดำสีสวยนะพี่ๆนะ สีดำสีสวยรักษาง่ายเหมือนกันสำหรับคันนี้ ที่จับได้เป็นแบบโครเมียม ได้เป็นแบบ smart keyless ให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ ส่วนด้านบนนี่เสาอากาศได้เป็นแบบครีบฉลาม shark fin แล้วก็มีซันรูฟให้แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ด้านหน้าถึงด้านหลังแบบนี้ให้เลย สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาที่ปัดน้ำฝนต่างๆ ตัวโลโก้ต่างๆ กันชนเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ไฟท้ายต่างๆค่ะพี่ๆขาตัวโคมไฟนะไม่มีตัวแตกไม่มีรอยร้าวหรือว่ารอยไอน้ำใดๆเลยนะคะพี่ๆค่ะใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดี ผ่อนได้ทุกอาชีพนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพนะอาชีพฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพอิสระนั่นเองกล้องถอยก็มีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะพี่ๆดูด้านหลังกันนี่ด้านหลังที่เปิดจะได้เป็นแบบสปริงนะพี่ๆนะสามารถวางของได้เยอะอยู่นะคะพี่ๆด้านหลัง แล้วก็เบาะพับปรับได้นะพี่ๆนะนี่ตัวน็อตต่างๆประวัติศูนย์ประวัติดีแน่นอนนะพี่ๆนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าภายในค่ะพี่ๆขามาเริ่มกันที่แผงข้างประตูนะ ที่จับได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้ส่วนบานออโต้มีให้สองบานเป็นบานคู่หน้ากันหนีบต่างๆเปิดปิดกระจกนะพี่ๆนะมีมาให้ครบเรียบร้อยเลยนี่ตัวโลโก้นี่ค่ะพี่ขาตัวโลโก้ เอช อาร์ เอช อาร์ วี นะพี่ๆนะ เอช อาร์ วี ตัวน็อตต่างๆค่ะพี่ๆไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนส่วนเบาะคู่หน้าได้เป็นทรงสปอร์ตแบบสวยๆแบบนี้เลย เป็นเบาะคู่หน้าพับปรับไฟฟ้านะพี่ๆนะ ได้สี่ทิศทางนี่ ส่วนพวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลย นี่ มีระบบให้ต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะพี่ๆนะ นี่ ภายในค่ะพี่ขา มีรับสายวางสายต่างๆนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นไฟ บวกลบ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ หน้าจอค่ะพี่ๆขาหน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนให้แบบนี้เลย มีตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อย
โอเค เพราะว่าเราเองก็ลำบาก คือต้อง
แอร์ค่ะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะพี่ๆนะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้แบบนี้เลย เบรกมือไฟฟ้าปุ่มปุ่มปุ่มแบ็คโฮมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย แก้วสามารถวางได้สองแก้วตรงนี้เลย กล้องถอยหลังมีมาให้ครบเรียบร้อย เหมือนจะได้สามมุมมองแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ ค่อนข้างสะดวกแบบนี้เลย เกียร์ ซี วี ที ต่างๆ แอร์ค่ะพี่ขา แอร์ได้เป็นเย็นๆจุใจแบบนี้เลย ที่วางของต่างๆ กระจกแต่งหน้าได้บานใหญ่ๆแบบนี้ นี่ ที่สำคัญมีซันรูฟมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะพี่คะ นี่ มันเปิดได้สองฝั่งเลยนะพี่ๆนะ ค่อนข้างสะดวกสบาย หรือเราจะปิดมาอย่างนี้ก็ได้นะ นี่เบาะคู่หน้าค่ะพี่ขา เบาะคู่หน้ายังตึงๆ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ขา นี่ขออนุญาตแพนให้พี่ๆชมแบบนี้นะ นี่ตรงที่เหยียบคันเร่งนะพี่ๆนะ ได้แบบนี้เลย รถดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะ โหมดประหยัดก็มีมาให้ครบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ขา เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะ ส่วนด้านหลังค่ะพี่ๆขา เบาะสามารถพับลงได้แบบนี้เลยนะ เบาะสามารถพับลงได้แบบนี้เลย นี่ นั่งได้แบบสบายๆแบบนี้เลย เข่าไม่ชิดนะคะพี่ๆขา ภายในค่อนข้างกว้างนะ ด้านหลังภายในค่อนข้างกว้างนะพี่ๆขา ไม่แออัดแน่นอน ที่สำคัญสามารถมองด้านบนได้แบบสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังมีไฟให้แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ สำหรับใครที่สนใจ เบาะสภาพใหม่ๆตึงๆ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยมากๆนะสำหรับคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบแปด แต่ว่าไมล์เพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น มาค่ะพี่ๆขาเดี๋ยว พาไปชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่า นี่พาดูรอบคัน พาดูรอบตัวรถอีกสักหนึ่งรอบ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนพามาชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนพามาชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อนะพี่ๆนะ เครื่องยนต์เครื่องนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่สภาพเป็นรถปี สองพันสิบแปด แต่ว่าสภาพค่อนข้างใหม่แล้วก็สมบูรณ์เลยสำหรับคันนี้ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆ นี่นะ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆ เป็นรถใช้งานน้อยมากๆเลย นี่ค่ะพี่ขาตัวน็อตต่างๆนะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ พี่ๆขาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม้แน่นอน สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ขาเป็นตัว Honda เอช อาร์ วี นะสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส รถปี สองพันสิบแปด มาในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นมาพร้อมกับเลขไมล์ หกหมื่นสามพัน กิโล ได้เหมือนรถสภาพใหม่ๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานเลย สำหรับวันนี้พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำฝนด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆกันสำหรับวันนี้ถ้าน้ำฝนพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆขาไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้น้ำฝนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ